วิธีการขอ e-statement ผ่านแอปพลิเคชัน mymo ธนาคารออมสิน ต้องทำยังไงบ้าง ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นรบกวนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ผ่อนยืมกู้ออมมีทั้ง Facebook TikTok และ YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวิธีการขอ Statement ฟรีผ่านแอปนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เปิดแอปก่อนเลย จากนั้นก็มาที่หน้าบัญชีด้านล่างก่อน ก็จะมาที่หน้าบัญชี มาหน้าบัญชีก็เลือกกดบัญชีที่เราต้องการจะขอ e-statement หน้าบัญชีก็กดเลย รายการเดินบัญชี ก็จะให้เลือกว่าจะเลือกย้อนหลังไปกี่เดือนนะครับ หรือเราจะระบุเองก็ได้ก็ให้เลือกได้เลย แล้วก็เลือกว่าเอาภาษาอะไรไทยอังกฤษนะครับ จากนั้นก็กดส่งคำขอได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ รายการเดินบัญชีจะถูกส่งเข้ามาในอีเมลของเรา ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้เลย และรหัสผ่านคือ
วันเดือนปีเกิดเป็นพุทธศักราช อย่างเช่น เราเกิดวันที่ 2 มกราคม ปี 2534 รหัสก็คือ 02012534
เสร็จแล้วเราก็เปิดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการขอ e-statement จากธนาคาร ผ่านแอปพลิเคชัน ใครทำได้แล้วรบกวนนิดนึงนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะว่าทำได้แล้วนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ